สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้หอด
เฮ้ย ระเบิงแล้วบูแดด
บูแดดไปถ่ายคลิปรถติด
บูแดดไปถ่ายคลิป
อ่ะรถบ่ทันขึ้นอยู่เด้
รถเจ้าบ่
บ่รถติดลมไปเบิ่งในพุ่น
เออ เจ้าก็ลงทางนั้นล่ะพี่น้องรถติดลมว่าเลยขึ้นอยู่
รถติดลม
เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งรถติดลม มึงยายไล่สวงสวัสดีค่ะอาจารย์ <laughs> เบาหวานขึ้นบ่คะ
บ่บอกอะไรของง่ายด้วยนี่
โอ้ยเขาง่ายพี่น้อง
ของง่ายกินกับโคตร
ผู้จัดการส่วนตัวเพิ่นลงไปกินข้าวมันไก่เซ้ยเลย
นี่ โอ้ที่ได้ว่ากันอยู่
เออ
ว่าเอิ้นมาไปกินข้าววันก็ย้อนเพิ่นเตยเราบ่ได้อ่ะ
เออ
โอ้
ว่าอยู่บ้านยายไล่สองบ่ลงมาบ่ว่าซั่นอยู่ปั๊ม
ไปกินข้าวอยู่ไส ที่โอ
ลงไปกิน้อยู่ปั๊ม
ย
กับหนูกับแม่ดูกับเอสามคน สิแม่นเราเห็นนอนหลับแล้วเลยบ่ปลุก
ผมว่ามันรถบ่จอดตั้งเกียร์จอดให้นึงปั๊มน้ำมันกูปวดเหี่ยว
จอดเที่ยนึงบอกเราอยู่ว่าบอกแม่ลำไยบอกว่าจอดกินข้าวนี่เด้อเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้า บอกเราเราก็เลยจอด
เออก็ยังเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากบ่ได้อ่ะเออ
โอ้ แล้วเราบ่บอกติว่าเราลงไปกิน
บ่
นี่พี่น้องเราบ่บอก
เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเคนะ
ไม่เอา
โอเคเฉย
ผู้ใดครับครับขับรถไม่เพิ่น ผู้ใดครับรถไม่เพิ่น
ก็บ่แม่นเราหั่นบ่ครับ
แม่นมาดอกเพิ่นสิขับมาฮอดเพิ่นบ่หลาย
ไอ้การไผขับรถให้เจ้า
ต้อง
อ๋อไอ้ต้อง นี่ไอ้ตุ้ย
จ้างเขาบ่มือน่ะ
ฮะ
จ้างเขาบ่มือน่ะ
บ่เจ้าเก็บเวลาไปนอนซะ
เราขับรถไกลบ่ได้เราอั่นขับบ่อั่นเก่งปานใด
บ่แพงหรอกคือละ 2,000 เท่านั้นล่ะ
เออ คือเมียอะไร ขอบคุณในทุกกำลังใจนะคะ ทุกๆคลิป ตอนนี้มาฮอด สนามโรงเรียนบ้านโคกรามเด้อเนาะ
เจ้าว่าบ้านไหนบุรู้จักจักแต่ว่าอำเภอศรีชมพู
บ้านโคกราม บ้านโคกราม
นี่ เอามือเข้าไปเล่นไส
โอ้บ่แม่นบ่แม่น บ้านหนองหวานไฟ แม่นบ่วะ บ้านหนองหวานไฟตำบลโคกราม
ฮะ
หนองบานหรือหนองบานไฟนี่ บ้านหนองบาน
งามบ่นี่บัดนี้
โอ
ถ้าถ่ายเพิ่นก้ล่องบ่นี่
สุดยอดเลย
งามแล้วบ่
บ่มีผู้ใดเออหวัดดีเนี่ยมีมารยาทเนี่ยเข้ากล้องนะ
ดีจ้า เออดีแล้ว เออก็เดี๋ยวก็
บางหันสิยกกล้องถ่ายเอาพี่น้องเอ้ยบ่ให้ข่อยถ่าย ด่าข่อย
ไม่
มันยกถ่ายหยัง
คนสีขี้หูขี้ตาลงมาจากรถที่มาถ่ายคลิป
บ่มีมารยาทเบิ่งคิ้วอีกก็บ่มี
อะ
แป้งก็บ่เข้าหน้า
ดีก็ไอ้ น้องก็ไอ้ปี
ด่าข่อยว่าเจ้าของบ่งามเจ้าของบ่งามก็ยากข่อยอีกพี่น้อง
ถ่ายคลิป
เราเป็นแต่เลียใจแท้แล้วบ่พอดีเด้ คันว่าสิตายเขานอน
เตรียมพร้อมแล้วนอน
อันโกนกอกเฮาขึ้นไปปลุกรอบหนึ่งบ่ลงมา
เรื่องรถ เออ
เอื้อนใส่รอบหนึ่งยายยายลงมา
เออเออเออเดี๋ยวเขาย่องก่อนนะย่องรถย่อง
นอนตาเน่าอยู่หั่นแหล้
อันนั้น
ว
<laughs> เอาก็ยังว่าคนนอนเนาะ
เจ้าฮู้จักบ่คำว่านอนตาเน่ามันเป็นจั่งใด
ป่าเน่ามันบ่ได้เป่าปานตา
บ่แม่นปลาเน่าเด้ตาเน่า
ตามันบ่เน่าปานนั้น
มันหลับโดนหลายมันเน่า
<laughs> นอน
บาดนี้พี่น้องบ่พอน้ำพอดีนี่เสียตัวนี้บ่เอาลงมามื้อเช้านี่
แน่ดี
บัดนี้เอาทำท่า
เออ แล้วก็ผู้งาม
เฮ็ดหนาวมื้อเช้านี่รู้เฮ็ดจั่งใดก่อนอันตอนบ่ทันนุ่งเสื้อกันหนาวเจ้านอนเจ้าอันนั่งกอดเอิกอยู่จั่งใดก่อนมื้อเช้านี่
อือฮะ ฮะ เมื่อเช้านี่
เออ
นั่ง
กอดเอิกอยู่จั่งซี้ล่ะเออท่านี้ล่ะ ยายเจ้าสิตายเจ้าติเสียเจ้าไปไสอยู่เทิงรถยายว่าเอาลงมาอ้าวเจ้าเป็นหยังจั่งบ่เอาลงมาบ่ยาย
อืม เออ
โอ้
อืม
ยจังแม่นเฒ่าซื่อๆเฒ่าจังแม่นบ่ฮู้จักความแทนที่ว่าเฒ่าแล้วสิรู้จักความก็บ่รู้จักความ
จ้า อยู่ในนำกันตลอดนั่นล่ะ
<laughs> ขึ้นไปเอาอยู่พี่น้อง
แม่นแม่นอยู่ดอก อือก็นำน้องนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ยำแต่ข้าวป้อนเดี๋ยวนี้ข้อยกับเจ้าน่ะ
<laughs>
มีแต่แม่ติ๋มบ่ทันได้ยำข้าวป้อนนี่แต่งให้หมดคุอย่าง สาดกระปูให้เพราะว่าของบ่วางไว้แล้วอันหอบสาดมาหั่น
เออๆๆ
สิวางไว้ซะก่อนแล้วก็ปู
<laughs>
เฮาก็แขนเดียวเฮาก็เลยปูให้
เอ้าไปเฮ็ดบ่นั่นเนาะเฮ็ดบ่ให้เฮ็ดเนาะถ้วยก็เพราะหยังบ่ให้ล้างเพราะหยังย้านเปลืองน้ำว่าซั่น <laughs>
เออ ใส่เบิ่งกันน่ะกระเป๋า <laughs>
ย้านเปลืองน้ำบ่ให้เราล้างถ้วยเพราะเราล้างถ้วยเปลืองน้ำหลายว่าซั่น
เรื่องตัวผู้ไปตักมันข่อยเนาะ
ก็เลยบ่ให้เราล้าง
ยังเจ็บเอวฮะอันหิวมาหลังกดหลังกองเนาะ
บ่ได้เสียแต่ว่าคร้านหิ้วว่าซั่นคร้านหิ้วน้ำมาล้างถ้วย
โอ้
บ่ชั้นแรกนั่นล่ะ คันมื้อใด เออคันมื้อใดเราไปหิ้วนี่ เออไคแหน่ปล่อยให้เราล้างอยู่เพราะว่าเราหิ้วเดะ
เดี๋ยวแต่แล้วเจ้าสิล้างเปียงมาเล็กจางแล้วเจ้าหิวมันข่อยหิวมาเจ้ามาเสิร์น้ำข่อยจากข่อยพิษตาพิษปอดข่อยสิตายตัว มันพอใจหลาย
เห็นพวกเขาบ่ให้ล้างถ้วยวันนี้เว้ย ไปสิล้างเองซั่นเออ
ถ้วยสามใบล้างหมดคู่หนึ่งมันเป็นไปได้บ่พี่น้องเราก็บ่ประหยัดจักเม็ด
แต่หน้าเนี่ยก็เอาบันดอกไม้มาซิดๆๆใส่คือจักน้ำมนต์น้ำมนต์
บัดนี้เอา ไปหิวน้ำมาช่วยสิขามห้องยายแหลมบัดนี้ภาคนั้นมันเป็นภาคที่แม่ติ๋มหลาบจื้อที่สุดคืออั่น แม่ติ๋มอันล้มคุบเหมือนแข่งกีฬาสีหั่น มือปฐมนิเทศหั่น ล้มคุบเจ็บแอวได้กินยากระจายเส้นเด้อสิเจ็บแอวอยู่2 มื้อ
ได้พี่อีกแล้วปันครบแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หลาบแล้ว โรงพักนั่นต้องพิจารณาเบิ่งดีๆ
ไม่
ไปใส่หลานยาย
ไปใส่อีกบัดนี้
เอายายจักบาทแน่ยายจักบาทแน่
ยายจะไปกับ
<laughs>
อุยุไอ้เนี่ยจะไปทางไหนขาก็ย่างตรงๆแน่
ใส่ล่ะตาหมากว่างไว้ใส่ล่ะ
ตามหมาบ้างยายบ้าง
โอ้
การนั่งตีอยู่นี่แหละ
จะกลับมาใหม่
โอ้
ไปย่างคือ
โอ้โอ้โอ้ยพี่น้องมึงเรายัง แต่สร้างอีหลีเลย
เออ
โอ้ย
เออเออเออว่าตัว
คันแม่นเราเล่นตลกพี่น้องบอกเลยว่าตลกสาวน้อยมีหนาวอีหลี
โอ้เมื่อคืนนี่บ่นึกว่าฝันว่าสิได้ไป FC โอ้ได้จังบุญอยู่ดอกคืนนี่ได้เมื่อคืนนี่ทิปเมื่อ
เด็กบาทมันขึ้น ข่อยเมื่อขึ้นได้120นั่นเอายายเจ้าได้จักร้อยก็300ติ
คืนนี่ นี่ทิปเมื่อคืนนี่
ป้า
บ่นึกว่าฝันได้ 340เมื่อคืนนี่ไอ้หน่อยเขาว่าแม่ตามนะเขาว่าแม่ตามโอ้ย
ด ใหญ่ๆเฮาต้องยับสากขึ้นมาพี่เลย
ได้ 120 <laughs>
บ่ว่า
แม่นเขาเฮาก็มีเฮาก็บ่นั่น
เฮาต้องยับสากขึ้นมาพี่เลย
ก็เป็นเฮาบ่คิดว่าเฮาสิได้ดอกเขาว่าตายไปซ้ำไปซ้ำเจ้าดังเนาะเดี๋ยวนี้บ่อยู่แม่ตามมาจ้าจนฮักเด้อซั่นว่าเป็น
อืม
FC ติดตามช่องของแม่ติ๋มว่าซั่น เขาว่าเงินเขาดังน้องกับอันนั้นบัดนี้เงินเสียเขาก็ดีโตนบัดนี้
อืม
ให้แม่มันอย่างเดียวไผบ่ให้ให้นำบัตรก็พองแล้วบัดนี้ได้บัตรมาละไคแล้วบัดนี้ส่วงแล้วบัด ได้บัตรประชาชนได้อันนั้นเฮ็ดแล้วล่ะ
พี่น้อง เราบ่พอดีแล้วขายบัตรประชาชน
<laughs> ยังสิตีฮอดน้องพุ่นนะบัดนี้นะสิตีน้องนะพร้อมนะ
ขายเท่าใดขายจักบาทก็ใบนั่น1,800ว่าติ
1,800นี่ล่ะ ขายบัตรประชาชนตัวนั้นน่ะ <laughs> ยังแต่ทอเขาบ่เป็นกด
เออ
ATM ได้อีก
ขายบัดนี้เซ็นเล่าบัดนี้บ่จ่ายเงินบัดนี้ซ้ำว่านำก็ลักเงินเล่าพร้อมขายก็ขาย บัดนี้เงินค่าบัตรประชาชนก็บ่ทันได้ได้
เออสิให้น้องซื้อให้ใหม่แหล้วมันบอกเอาทีมเนี่ยสีแดงเนี่ย
อืม
มันว่ามัน
เออซื้อให้แม่ดอก
ประมาณซั่น
ใบละ59 บาท
เออ
มื้อแปดนำงานมื้ออื่นบ่อยาก
<laughs> บอกเขาเอาทีมนี่
อืมเออเดี๋ยว
แล้วเจ้าบ่จะพายว่าซั่นว่า
อีบ่ค้ำอีบ่คูณ
อืมจ้า
โอ้กระเป๋า
ยังว่า FC เมื่อคืนนี่ก็บอกเมื่อคืนนี่ก็วัยรุ่นอันนั้นนี่เป็นอันลูกอันสักสองสามคนโอ้ยเขาก็ได้
เป๋าแดงไม่มีคูณเด้อนี่เด้อพี่น้องมื้อคืน
ตามผมอันฮักเด้อผมติดตามคลิปแม่ตำบอกแม่ตำเจ้าดังเนาะว่าซั่น
เราเอากระเป๋ามาฝากไว้นำแม่ติ๋มมื้อคืนเพิ่นหลาบซั่นแหล้ว ขี้ขโมยลักเงินเพิ่นเพิ่นหลาบ
เห็นแต่คนนั้นแต่มึงแต่ในคลิปว่าซั่นว่า
อืม
คืนเนี่ยเอามา อยู่น่ะอืม เออ
มี FC ดังกว่าแม่ติ๋มอีก
แม่น นั่นล่ะกดนั่น
ใช้ราคาช่องมาจัก
ค่าช่องบ่
15 บาทดู
จักบาท
15 บาท
15 บาทนึงน่ะโอ้ย เอาจักขวดน้อยบ่
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าข่อยแหน่ไม่ให้ข่อยกินเหล้าขาววันนี้เนาะ ข่อยกินสูตรเย็นพุ่น
เร่งใส่สูตรเย็นเนาะก็ซื้อโอ้ย
อ๋อมันเป็นตาแซ่บเนาะยายเออ
โอ้ยเนาะ จมเอาตัวจะไปหากินนำเขา
ป้าถือบ่แพงเอาแดงไว้ก่อน
ฮะ
อืม
สิหากิน ฮะ ยัง บ่ทันได้ลงกรุงเทพดอก
พุ่นน่ะ มีหยังแหน่ล่ะอยู่ในนี่
มีหลายอย่างทุกอย่างครบสูตรอยู่นี่
เออ เออ
แต่ว่าอย่ามอง ไอ้นั่นต่อยืมแต่ละแต่ว่าแต่อีกปุกหนึ่งอยู่เทิงรถพุ่นกระปุกนั้นยานวดตัวนั้น
เออ
ยาหม่องตัวนั้นไปถามยังมีเบิดอยู่ มีไฟฉายหน่อยก็มี
ไปใส่หน่อย
สายหน่อยก็มียาแก้ปวดก็มี
ก็ยังว่าบ่ทันได้ยำแตะเขาป้อนไปใส่หน่อยน้องก็
เออ สายก็มียาก็มีย้อนน้องเอายามาพกไว้นำข่อยนี่ระเบิดน่ะ
บริจาคให้ อืม เออลูก อยู่นำเจ้านั่นล่ะ
ยาก็อยู่นี่เบิดน่ะ
เออ
อืม เบิดหลาย
อาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอ้ยมาเปิดเพลง
จ้า
อีกแล้ว
แต่งานโรงเรียน
อย่าลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ยังถ่ายดีๆอยู่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่ ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ลำเพลิน Official ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ